สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวจะพามาสรุปนะคะเม็ดเดียวหลุดนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สูตร1เราก็เข้าอยู่นะคะ85เนาะสูตร1 85ไม่มีนะ67เข้า ตัวกลับอยู่นะคะตารางของเราก็มา67 85ก็มาเนาะตาราง สูตร1มีนะ85ลืมดูนะคะนี่ มีนะคะ เข้าอยู่นะคะ27 27ที่ไม่มีเนาะแอดก็ลืมมองนะคะ สูตรที่1นี้เข้าล่างอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2กันนะคะอันนี้คือสรุปนะ สูตรที่2นะคะ85เราไม่มีนะคะ ส่วน67เรามีนะคะ67เรามี27เราก็มีนะคะ สูตร2นี่ปังมากนะคะตัวเลขเขาจะเยอะนะคะแล้วก็จับยากนะคะ ถ้าเข้าคือฟลุกมากเลยนะสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นี่ได้เฮบนล่างเลยนะคะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะสายวิ่งเนาะ แอดก็ลืมขีดสายวิ่งแล้วทีนี้ ทำยังไงล่ะเขียนไปเลยเนาะ มี3มี9มี6 3 9 6 2 8 0ขออนุญาตนะคะพี่ๆจ๋า เพราะว่าแอดมินขีดไว้แล้วก็ไม่ได้ถือไม้บรรทัดลงมานะคะเม็ดเดียวนะแอดให้ไปที่6นะชอบ6เดี๋ยวขอรูปไปที่6แล้วกันนะคะก็จะมี6เนาะมี3แล้วก็มี0นะเด่น ก็จะมี60มี61มี62มี63 64 65ไม่มีนะคะ67ก็ไม่มี68มี69แล้วก็ลืม66นะคะเบิ้ล ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น60 63 68 62แล้วก็เบิ้ล จดไว้นะจ๊ะเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวจะไปดูสูตรที่1กันนะคะ สำหรับสูตรที่1วันนี้นะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี 3มี1มี9มี4มี8มี6สูตรที่1นะคะก็จะแอด เมาตัวเลขอีกแล้วนะคะไปเอาสูตร2มาอีก สูตรนี้ไม่มีนะมี2 1ไม่มี แอดให้เด่นไปที่6กับ8อย่าลืม6 8 9 8เด่นเลยแหละ6 8สำหรับเด่น6นะคะตัวนี้ไม่มี60นะก็จะมี62 63 69สำหรับเด่น8นะคะสูตรที่1นี่จะไม่มี80นะคะเขาจะมี82โอ้ย83 82 83 84ก็ไม่มี เอา ใส่ไปโลดนะ80ไม่มี0นะ โอ้ยซูมจนไม่เห็นตัวเลขนะแอด ชุดกันก็จะเป็น39 29 23มีแค่นี้นะคะ26กลับให้แล้วนะคะกันเบิ้ลสำหรับสูตรนี้ก็จะมี33 22 66 88สูตรที่1นะคะจดไว้นะจ๊ะสูตรที่1นะไม่ใช่เม็ดเดียวนะสูตรที่1ตัวชอบก็จะเป็น62 63 68ตัวนี้แล้วก็จะเป็น39 28จดไว้แคปไว้นะสำหรับสูตรที่1นะคะและจะพาไปดูสูตรที่2กันนะคะ สำหรับสูตรที่ 2 สายวิ่งก็จะมี 3 มี 1 มี 9 มี 4 2 8 6 0 นะคะ ที่จริง 6 ก็มีนะ อย่าลืมกลับให้ด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะเขาจะเด่น 4 กับเด่น 6 นะ 6 4 9 4 ตามได้ สำหรับเด่น 4 ก็จะมี 4 0 4 6 เราเอาแล้วนะคะ 4 0 4 2 4 8 สำหรับเด่น 6 ก็จะมี 6 0 6 2 6 9 สำหรับชุดการก็จะมี 8 0 1 3 2 8 9 4 แอดเอาแล้วนะคะ 8 6 39 มีนะตัวแถมกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 3 3 4 4 6 6 9 9 นะคะสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ ตัวที่แอดชอบอันนี้ก็อย่าลืมกลับ 90 92 ถ้าใครจับตรงๆก็ได้นะแต่ว่าแอดก็คำนวณเจอ เลข 9 หลายคู่เลยนะคะ แต่ 6 เด่นก็เลยจับ 6 นะ ก็จะมีตัวที่ชอบ 64 ก็จะเป็น 28 60 86 แล้วก็จะเป็น 1 2 3 39 ตัวนี้นะคะ 39 36 อย่าลืม 39 36 เนาะตัวเดียวกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆเวลาแอดมินลงแนวทางนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า